ครับผม เคสนี้ลืมกุญแจในรถครับ เป็นกระจกไฟฟ้าอันติดครับ เดี๋ยวสิจัดการให้ครับ ไปครับ ลุยเลย ฝนสิตก เอา พนักงานถือกล้อง
โอ้ย ถือ
ถือซื่อ
ถือซื่อ
มา พนักงานท่านเฮา
เห็นไหน
ง้างนี่ออก เอา ง้างไว้
สิง้างได้บ่
ง้างได้อยู่
อย่างนั้นของมันมือเรา ของสร้างมือเรากันเนี่ย นั่นสิ
ง้างได้ มันมีแนวเหล็กค้ำเนาะ มีเหล็กค้ำน้อยมันไข่ดี
คนหิววะ เอาเกิบเจ้าวะ งัดอยู่ปะ เอา ง้างเลยวะ เอาเข้าไป ดึงมา
โอ้ย ตกเข้าไปเลย บ่มีแนวใส่ไหม
เดี๋ยวนะครับ เบิ่งนะครับ จังหน่อย
เบิ่งเด้อ เบิ่งครับ ช่างกำลังจัดการอยู่ครับ
โอ้ งัดบ่ได้วะ ไอ้ท่าน เดี๋ยว เดี๋ยว บ่มีเกิบ ปล่อยก่อน เกิบเดี๋ยวงัดได้วะ ไม่ก็ได้
โอ้ ตัวนี้มันแข็งโพดนอนเนาะ
บ่แข็งดอก มันปกติละ เด้อ ยัด มา หนึ่ง สอง สาม ยัดเข้าไป ยัดไป ไป
นั่นแล้วเด้อ
เอาดึงออกมาอีก นี่หน่อยปลดอีก ตัดไป
ไม่ มันน้อยโพด
เอาไหม หนึ่ง สอง เอา หนึ่ง สอง ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปอีก ต่อ ทำหน่อย อาจจะได้แล้วนะ
ล้มบ่
บ่รู้เพื่อน หลุดเหมือนกัน มันล้มบ่
บ่ทันล้ม
ล้ม ล้ม ล้ม
บ่ส่องไฟบ่
แนมเห็นอยู่ พอแนมเห็นอยู่ บ่ทันมืด ให้ท่านดึงซอยนะ สิแทงเข้าไป ดึงเลย หนึ่ง สอง เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง
เดี๋ยว เดี๋ยว เจ็บมือ
เออ เจ็บกับปล่อย ไปได้แล้วละ อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งเด้อ อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง ใจเย็น อีกนิดเดียว มันแนมบ่ทันได้เห็นครับ ใจเย็น
เดี๋ยวไฟมาปะ ไฟหน้ารถมา สร้างตาลาย สร้างบ่ได้เกี่ยวของ
เอายืนวางนี่ละดีแล้ว เมื่อกี้เห็นแล้ว เอ้ย จะว่าล็อก เขาล็อกแล้วเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่ง อ้าว เปิดวะ อ้าว ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
อยู่บังเลยนะ
ฮะ
เฮ้ย เห็นว่า
เห็น
แล้ว เฮ้ย ถ่ายคลิปลง เห็นยังวะ
เห็นเหมือนเราขึ้นแล้วเนี่ย
เอาขึ้นเร็วแต่ฮัน
ไปเดถึง เดปลดล็อกตัวนั้นนั่นน่ะ
เจ้าคือปลดบอกเอาไว้ เปิดนี่ไหม เจ้าเปิดประตูบานนี่ไหมเว้ย
เปิดได้อยู่เพื่อน
เจ้าเปิดดึงล็อกไป
มันดึงว่ามันแขนบ่ถึงเลย
เสียหายนิดนึง
เออ บ่เป็นหยังดอก กำนันหนึ่ง
กำนันหนึ่งบ่มีปัญหาดอก
เอา เดี๋ยวได้
แล้วล่ะครับ กลับแล้ว
กลับแล้วครับ
แกไม่ดีไหม
ใส่กุญแจ นี่ เออ เอากุญแจไว้ข้างหลังแล้วก็ล็อก เออ เอา
เอาจักบาท
เดี๋ยวเราไป
เอาจักบาท
เฮ้ย เอายังซ้ำนี่
โอ้ย
ไปครับ เจอกันคลิปหน้า จุกรู